สวัสดีค่ะทุกคน ก็ <laughs> วันนี้นะคะสุรดาอยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ เอ่อ ไปทำงาน วันแรกนะคะ ไปฝึกงานค่ะ เขาเรียกว่าฝึกฝึกอบรมงานวันแรกนะคะ คือแบบว่าหัวฟูเครียด <laughs> ก็เลยแบบว่าเออแล้ว เออก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังถึงความ ตื่นเต้นของความที่เป็นกังวลสำหรับงานใหม่นี้นะคะ อ่าแล้วงานใหม่ของสุรดาเนี่ยอ่าก็เป็นงานที่สามค่ะ งานแรกก็คือทำในร้านกาแฟในสนามบินนะคะ ยังคงมีสัญญาอยู่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้พักงานจนถึงเดือนเมษาปีหน้านะคะ แล้วก็งานที่สองก็คืออ่า อ่าทำงานที่ทำความสะอาดสนามบินทำความสะอาดเครื่องบินนะคะทำความสะอาดเครื่องบินที่สนามบินนะคะ ก็ตอนนี้ก็ อยู่ในช่วงพักงานค่ะ แล้วก็ตัวเองก็เลยเอาช่วงเวลาพักงานเนี่ย ไปฝึกงานนะคะ ไม่ใช่ว่าตัวเองเอาหรอกค่ะ มันเป็นจังหวะพอดีนะคะ มันเป็นจังหวะพอดีที่แบบว่าเออ ได้ไป ฝึกงานที่ที่สามในช่วงที่เราพักงานอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ แล้วก็ เป็นงานโกดังค่ะ เป็นงานทำที่โกดังนะคะ แล้วเป็นโกดังที่ใหญ่ที่สุดในฟินแลนด์ค่ะ งานโกดังงานนี้นะคะ เราไม่ได้เป็นบริษัท เราไม่ได้ทำในนาม เป็นลูกจ้างของบริษัทโกดังนี้โดยตรงค่ะ สุรดาทำงานในบริษัทเช่าค่ะ บริษัทเช่านะคะ เช่าพนักงานค่ะ เอ่อ เพราะว่า เดี๋ยวนี้ก็มันก็เยอะนะคะ ลักษณะงานนี้คือแบบว่าที่แบบว่าเราไม่จำเป็นต้องเป็นพนักงานงานโดยตรงของบริษัทอะค่ะ กว่าจะมาเริ่มงานวันนี้ก็ต้องผ่านขั้นตอนเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เออวันนี้ก็ไปฝึกงานวันแรกนะคะ ซึ่งมีกำหนดฝึกงานทั้งหมดห้าวันค่ะว่าวันพรุ่งนี้อ่ะต้องไปเช้าแล้วนะคะ วันพรุ่งนี้ต้องไปเอ่อ หกโมงเช้าถึง เอ่อสิบ ถึงบ่ายสองค่ะทุกคนนะ วันนี้ไปทำงานก็เหลือเวลาห้านาทีก่อนจะถึง แปดโมงเช้านะคะ เออเกือบสายค่ะนะแฟนก็หน้าบึ้งใส่ว่าทำไมแบบ ทำไมไม่เตรียมตัวให้พร้อมอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆเราเป็นคนที่เตรียมเตรียมตัวอยู่แล้วค่ะ เพียงแต่ว่า มันก็เนาะพอถึงเอาเข้าจริงก็ชอบทำตัวเองให้รีบๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สายนะคะ เดี๋ยวต้องขออภัยนะคะ ทุกคนทำกับข้าวไปด้วย เพราะว่าตอนนี้ก็เวลาเท่าไหร่แล้ว เวลาหนึ่งทุ่มกับสิบนาทีแล้วค่ะนะ กลับมาแฟนก็บอกให้ทำกับข้าวตั้งนานแล้วค่ะ แต่ว่าเออทำนู่นทำนี่อยู่ เขาหุงข้าวไว้รอเลย แฟนหุงข้าวไว้รอ นะคะ ก็เลยว่าจะผัดจะทำข้าวผัดใส่ฟักทองฝรั่งนะคะ แล้วก็ใส่ไก่บดเนาะ ทำกับข้าวไปด้วยแล้วก็คุยกันไปด้วยนะคะ ก็กลัวทุกคนคิดถึงด้วยแหละ ไม่รู้มีคนคิดถึงไหม ก็เลยมาทำคลิป แล้วก็บอกเล่าประสบการณ์ที่ไปทำงานมาวันนี้ให้ทุกคนฟังแล้วกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้อยๆของสุรดาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับใครที่ยังติดตามสุรดาอยู่นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ นะคะ ก็ทำกับข้าวไปด้วยเนาะ นั่นแหละ คือแบบว่า เหตุผลที่สุรดาเครียดนะคะ รู้เลย รู้สึกเลยว่าเครียด เพราะว่าตรงเนี้ย เราตึงไปหมด มีความรู้สึกเจ็บปวด แล้วแบบมันตึงเครียดอะค่ะ เพราะว่าหนึ่งภาษาก็ใช่ว่าจะเก่งนะคะ ก็คือแบบฟังเขาก็ฟังฟังไปงั้นแหละค่ะ ไม่ใช่ว่าจะรู้เรื่องหมดนะคะ เออ นะคะ ก็เอาตัวรอดด้วยการใช้สายตาสอดแนมแนมไปนะคะ แล้วก็เออ อืม ทำหน้าแบบรู้เรื่อง <laughs> ไม่รู้เรื่องอย่าทำหน้าเหมือนรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ นั่นแหละ <laughs> แล้วคราวนี้ นะคะ เออแล้วมันเป็นงานที่สุรดาไม่เคยทำมาก่อนค่ะทุกคน เหตุผลที่เครียดหนึ่งภาษาก็ไม่ได้แข็งแรงร้อยเปอร์เซ็นต์ สองมันเป็นงานที่เราไม่เคยทำมาก่อนนะคะ มันเป็นโกดังที่ใหญ่มากๆค่ะ ใหญ่แบบ เราวันนี้เขาพาเราเดินทัวร์เนาะ คือแบบว่า โอ้ my god เกิดมาในชีวิต ฉันไม่เคยเจออะไรแบบนี้ เป็นโกดังที่ในบางส่วนนะคะ คือ ไม่มีคนค่ะ เป็นเครื่องไม่ใช่เครื่องยนต์นะคะ แต่ว่าเป็นเครื่องจักร เป็นเครื่องจักรที่ว่า มันรันไปของมันเองอะค่ะ เครื่องจักร เครื่องจักรรันไปเอง แยกใส่กล่องใครกล่องมัน แล้วแยกไปเลยนะคะ ว่าจะไป พาเลทไหน พาเลทไหน ไปที่ไหนที่ไหน มีการเอาใส่เข้าเป็น ชั้นพาเลทเอง อ่า แล้วก็แพ็คของเองนะคะ แล้วอยู่ยกขึ้นไปเอาของที่ชั้นบน ยกเอาไปเอาของชั้นล่าง โอ้โห แบบ เป็นโรงงานเหมือนเป็นโรงงานเครื่องจักรที่ใหญ่มากเท่าที่ประสบการณ์ทำงานของตัวเองเคยทำมาแล้วไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้นะคะ เขาก็พาเดินนะ จริงๆตำแหน่งของเราไม่ได้ทำเกี่ยวกับอะไรพวกนี้นะคะ คือตำแหน่งของสุรดาคือขับรถยกไฟฟ้าค่ะทุกคน เคยเห็นไหมคะ นึกออกปะ บางคนอาจจะรู้จักนะคะ บางคนอาจจะไม่รู้จัก รถยกไฟฟ้าเนี่ย ก็คือมันต้องใช้แบตเตอรี่ค่ะ แล้วเขาก็ต้อง เขาก็สอนให้เราเปลี่ยนแบตเตอรี่ด้วยนะคะ แบตเตอรี่เนี่ยคือยกไม่ไหวละ แต่เขาก็จะมีเครื่องช่วยทุ่นแรงค่ะนะคะ เขาก็สอนแหละค่ะวันนี้ อ่า มันจะใช้แบตเตอรี่ค่ะ เพราะว่าเราจะต้องใช้มือเนี่ยค่ะ เลื่อน ถ้าจะเดินไปข้างหน้าก็ใช้มือกดไปข้างหน้า ถ้าจะถอยหลังก็ใช้มือกดลงมาข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบางครั้งเราก็ต้องใช้ตาหลังหันไปมองข้างหลังด้วยค่ะทุกคน เราคิดดูถ้าของเราเต็มเราจะมองไม่เห็นข้างหลังนะคะ เราจะมองไม่เห็นว่าของเราไปตรงไหน เขาจะต้องสอนแม้กระทั่งว่าการจับรถไว้ แล้วเอียงมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เอียงดูข้างหลังอย่างนี้ค่ะ ส่วนมือนี้นะคะ ถ้าเราจะถอยหลังใช่ไหม มือนี้ต้องกดถอยหลัง ตาต้องดูทางค่ะทุกคน ต้องเอียงอย่างนี้นะคะ ที่ต้องเอียงเพราะว่าถ้าเรายืนอย่างนี้เรามองไม่เห็น เราหันไปอย่างนี้เรามองไม่เห็นค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องเอียงออกจากของ มือนี้ต้องจับไปให้แน่นนะคะ เออ มือต้องจับให้แน่น แล้วก็เอียงมาจนเห็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มือต้องบังคับอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบ โอ้ my god สุรดาเห็นแล้วแบบกลัว เพราะว่าต่อไปในอนาคตเราจะต้องไปเก็บของด้วย แล้วตำแหน่งของเราคือต้องฟังค่ะ เป็นการได้รับคำสั่งจากเสียง เราต้องฟัง แล้วเขาก็จะบัง แล้วเขาก็จะบอกเราว่าไปที่ช่องไหน เออ ถ้าเราไปถูกช่องเราก็บอกกดโอเค เขาเขาจะบอกต่อไปให้หยิบเอาของนำเบอร์อะไร พอเราหยิบของเสร็จ เราก็บอกเขาว่าโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะฝึกเพิ่มนะคะ แต่วันนี้ก็คือคร่าวๆประมาณนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ยกของนั้นมาใส่เก็บพาเลทข้างหลังรถเราเนี่ย มันรถที่ขับใช่ไหมคะ เดี๋ยวไม่ว่าจะข้างหน้าข้างหลังเนี่ยมันก็จะมีพาเลทใช่ไหม แล้วก็ไปเก็บของมา แล้วก็ฟังไปอีกเรื่อยๆจนเต็มพาเลทนะคะ จนเต็มรายการ แล้วก็ไปส่งของอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งหนึ่งเราต้องฟังเขารู้เรื่อง สองเราจะต้องขับรถได้ แล้ววันนี้สุรดายืนมองคนที่เขาเป็นแล้ว นึกสภาพออกไหมคะว่ามันเป็นยังไง มันเป็นเหมือนมดเลยค่ะ มันเป็นเหมือนทีมมดอ่ะ เคยเห็นมดแดงตามต้นไม้หรือว่าตามมดแดงไหมคะ เคยเห็นมดแดงไหม มดอะไรก็ได้ค่ะ ที่มดมันเดินอ่ะ มันเป็นอย่างนั้นเลยค่ะ มันไม่มีการชนกัน คือทุกคนรู้ว่าจะไปที่ไหนมาตรงไหนสลับไป ตรงนั้นจะแซง คนนั้นจะไป คนนั้นจะหยุด คนนั้นจะถอย คือแบบ เฮ้ย แล้วฉันจะทำได้ไหมอ่ะ แล้วเราก็มองดูเราไม่เห็นคนไทยเลย ตำแหน่งนี้เราไม่เห็นใครพอที่จะได้ถามได้สื่อ เราแค่เห็นว่าเออ มีผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งเขาทำหน้าที่ของเขาอยู่ ไม่แน่ใจว่าเป็นคนเวียดนามหรือว่าคนจีนนะคะ หรือว่าคนไทย เพราะว่าไม่มีโอกาสได้คุยกัน เขาก็ทำหน้าที่ของเขาไปค่ะ เราก็เลยไม่รู้ว่าเขา เขาเป็นคนบ้านเดียวกับเราไหม ถ้ามันเป็นคน ถ้าเขาเป็นคนบ้านเดียวกัน เราก็จะรู้สึกอุ่นใจอะไรอย่างเงี้ย พอถามพอได้คุยได้ แต่ว่าก็น้อยมากที่จะได้ทำตรงกัน พักตรงกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสุรดาก็คงต้องเอาตัวรอดเองอะไรอย่างเงี้ย แล้ว งานเนี้ยนะคะ กว่าจะพอเราถึงที่จอดรถปั๊บเนี่ย เราเข้างานหกโมงเช้าหรือแปดโมงเช้าเนี่ยนะคะ ไม่ใช่ว่าเปิดประตูเข้าไปแล้ว ตีบแตะบัตรเข้างาน แล้วนับเวลา ฉันเริ่มแปดโมง โอเคแปดโมงตรงนี้ แล้วก็เดินเข้าไปแล้วไปเปลี่ยนเสื้อผ้านี้ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าโกดังมันเป็นโกดังที่ใหญ่มาก เขาใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีจากที่จอดรถเพื่อที่จะเดินเข้าไปข้างในนะคะ จากที่จอดรถผ่านเข้าไปประตู ขึ้นลิฟต์เดินไปจนกว่าจะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วไปสแตมป์เข้างาน เมื่อเวลางานของเราเริ่ม แปดโมงเนี่ย ใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะทุกคน คิดดู คือแบบว่าเท่าๆกับที่เราขับรถมาทำงานน่ะ เออ มันไม่มีอะไรง่ายเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วไอ้ยี่สิบ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีที่เราใช้เวลาเดินจากที่จอดรถเพื่อที่จะถึงเริ่มงานทันทีเนี่ย เขาไม่ได้ให้ตังเรานะคะ อืม เขาไม่นับนะคะ เขานับตอนที่เราพร้อมจะทำงานแล้ว แล้วก็ตอกบัตรนะคะ พร้อมที่จะทำงาน ตอกบัตรตอน แปดโมงเช้า คือเขาเริ่มให้เราตรงนั้น ก่อนหน้านั้นน่ะ คือเราใช้เวลาเสียเวลาไป เขาก็ไม่นับค่ะ ซึ่ง <laughs> มันเหมือนกับที่สุรดาทำงานที่ทำความสะอาดเครื่องบินนะคะ จากบ้านไปที่ทำงานประมาณ สิบ นาที แล้วจอดรถนะ แล้วก็ต้องเดินจากที่จอดรถเพื่อที่จะเข้าไปในเรื่องงาน ใช้เวลา สิบ นาที สิบห้า นาทีเหมือนกัน ก็ไม่ได้ตังค์เหมือนกันค่ะ ที่ฟินแลนด์จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ซึ่ง <laughs> นะคะ สุรดาต้องเตรียมตัวเยอะมากๆนะคะ ก็ยอมรับว่าเครียด ตึงเครียดไปหมด แบบรู้สึกว่ามันเจ็บกลับบ้านมานี่แบบปวดหัวต้องกินยา ต้องกินยาแก้ปวดหัว เพราะเรารู้สึกตัวว่าเราเครียดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็นั่นแหละก็อยากจะมาแชร์มาแบ่งปันสำหรับประสบการณ์การทำงานที่ที่สามวันแรกนะคะ ยังไงก็ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยนะคะ ก็ไม่ได้มีสาระอะไรมากมาย แค่อยากจะเล่าอยากจะแชร์ว่าเออนะ การทำงานที่นี่เป็นยังไง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกนะคะ ก็คืออยากจะเล่าให้ฟังนะคะ คือแบบว่า เอ่อ วันนี้ไปทำงานเนาะ เขาก็จะไม่ค่อยแบบว่า เออ เฮ้ย เด็กใหม่มาเว้ย เราก็มองเราตั้งแต่หัวจรดเท้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วมองแบบอีนี่ เฮ้ย เด็กใหม่อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีอย่างนั้นนะคะ เขาไม่มาสนใจเราเลยนะคะ เขาจะพัก เขาจะเดินสวนทาง เขาก็ไม่มีการทักทายกัน ไม่มีการคุยกัน คือไม่มีการทำให้เราเกรงเรา เขินว่าเราเป็นพนักงานใหม่อะไรเงี้ยคือไม่มี ไม่มีแบบว่าเออเป็นแกมน้องใหม่เว้ยน้องใหม่อะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่มีอย่างนี้นะ <laughs> คือว่าต่างคนต่างทำไม่สนใจไม่มีการมาคุยนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่แล้วแต่สถานที่ทำงานนะคะทุกคน เพราะว่างานนี้มันก็เขาต้อง เอ่อโฟกัสกับงานที่เขาทำเพราะฉะนั้นแล้วมันก็แตกต่างกันตามหน้างานเนาะ แต่ตรงนี้ก็คือเขาก็จะไม่มามีแบบว่าเออ มาแซวมาทำให้เราเขินเราเก่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่เราเครียดเพราะว่าตัวเราเองมากกว่าเพราะเราเราฟังภาษาไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะก็เลยจะทำให้เครียดไป เครียดกว่าทุกครั้งทุกครั้งที่เริ่มงานงานคือแบบ จะเครียดเพราะว่าเราภาษาเราไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นั่นแหละวันนี้พูดยาวแล้วนะยังยังไงก็ฝากทุกคนกดติดตามนะคะเพื่อฟังประสบการณ์จาก คนไทยคนนึงแล้วกันนะคะที่มาทำที่ทำงานอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์ประเทศฝั่งยุโรปเนาะว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางคลิปก็อาจจะมีพูดผิดพูดถูกบ้างแล้วก็ อาจจะเป็นการ แชร์ประสบการณ์เล่าสู่กันฟังไปแล้วกันนะคะถ้า ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยแล้วกันนะคะก็ยังไงก็ รอติดตามการแบ่งปันแล้วก็เล่าประสบการณ์ของสุรดาในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย